สบายดีน้อง สุผู้สุคน วันนี้พามารู้จักกับ ผักอีเลิศนะครับ ผักอีเลิศ หรือว่าภาษากลางภาษากลางเอิ้นว่า ใบชะพลูนะครับ ใบชะพลู เอามาทำอาหารได้นะครับ เช่น แกงไก่แกงคั่วไก่ ใส่ใบชะพลู แกงหอยขมใส่ใบชะพลู หมูห่อใบชะพลู แกงอ่อมใบชะพลู ยำปลาทูใบชะพลู ใบอ่อนนะครับใบอ่อนเอามานิยมเอามาทำ มากินกับเมี่ยงเมี่ยงคำนะครับ คุณค่าทางสมุนไพรสูงนะครับ ทีนี้จะมาบอกประโยชน์ทาง สมุนไพรนะครับทางยาสมุนไพรนะครับ ใบชะพลูช่วยทำให้เจริญอาหาร ผักอีเลิศนี่ละ ใบชะพลู บำรุงสายตารักษา สายตาช่วยการมองเห็น แก้โรคตาฟาง ใบชะพลูหรือผักอีเลิศ ช่วยบำรุงกระดูกและฟันป้องกันโรคกระดูกพรุนนะครับ ใบชะพลู ส่วนดอกของใบชะพลูนะครับ ดอกของผักอีเลิศนี่แหละ ช่วยให้ เสมหะแห้งช่วยขับลมในลำไส้นะครับ กับส่วนราก รากของใบชะพลูหรือ รากของผักอีเลิศช่วยบำรุงธาตุแก้ธาตุพิการ แก้อาการบิด ช่วย อาการท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นท้องนะครับ นะครับ ใบชะพลูมีประโยชน์มากมายนะครับสวัสดี